เมนูดีอร่อยวันนี้เราขอนำเสนอเมนูซูกินีเทมปุระค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากผสมแป้งทอดกรอบกับน้ำเปล่าให้เข้ากัน นำซุกินี่ที่เราสไลด์ไว้ลงมาชุบแป้ง ตามด้วยเกล็ดขนมปัง นำลงทอดได้เลยค่ะ ทอดให้มีสีเหลืองทองทั้งสองด้าน นำขึ้นพักสะเด็ดน้ำมัน เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ